สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการปกครองท้องถิ่นระดับตำบลกันนะคะ ก็คือดูจากตัวพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ที่แก้ล่าสุดเลย
ครับผม
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดให้เห็นภาพชัดๆว่า โครงสร้างอำนาจหน้าที่ความเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะมันคือกลไกพื้นฐานเลย ที่กำหนดทิศทางเอ่อการบริหารการพัฒนาในระดับที่ใกล้ชิดชาวบ้านมาก
ค่ะ ส่งผลโดยตรงเลย
ๆ ใช่ครับ ส่งผลต่อชีวิตประจำวันเลย
พอเปิดพรบมาเราก็จะเจอเอ่อหน่วยงานหลักๆสองแบบเนาะ
ครับผม
คือสภาตำบลกับองค์การบริหารส่วนตำบล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าอบต
ถูกต้องครับ สภาตำบลนี้เป็นรูปแบบดั้งเดิมก่อนเลย คือมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล อันนี้เป็นโดยตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งหมู่บ้านละคน
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้พอสภาตำบลไหนเนี่ยเขามีรายได้เอ่อเฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังเกินปีละแสนห้า
ค่ะ มีเกณฑ์รายได้ด้วย
ใช่ครับ ไม่รวมเงินอุดหนุนนะฮะ อันนี้ก็จะถูกตั้งขึ้นมาเป็นอบต ซึ่งปัจจุบันเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นอบตกันหมดแล้ว
น่าสนใจตรงเกณฑ์แสนห้าเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นตัวชี้วัดว่า เออ พร้อมแล้วที่จะขยับขึ้นไปจัดการตัวเองมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วอบตเองถ้าพัฒนาไปอีกขั้นก็อาจจะกลายเป็นเทศบาลได้เหมือนกัน
อ๋อ เป็นขั้นๆไป
ใช่ครับ เป็น step ไปตามกฎหมาย แต่ถึงส่วนใหญ่จะเป็นอบตแล้วเนี่ย ในพรบก็ยังพูดถึงบทบาทสภาตำบลเดิมๆไว้อยู่
แล้วบทบาทเดิมของสภาตำบลนี่มีอะไรบ้างคะ เผื่อบางที่อาจจะยังเป็นรูปแบบนี้อยู่
หลักๆก็คือพัฒนาตำบล ตามแผนงาน ตามงบประมาณของเขาเองเอ่อเสนอแนะส่วนราชการได้ แล้วก็ดูแลเรื่องพื้นฐานทั่วๆไปเลยครับ น้ำกินน้ำใช้ ทางสัญจร ความสะอาด ขยะ ส่งเสริมอาชีพอะไรพวกนี้
ค่ะ
โดยมีกำนันเป็นประธานสภานะครับ แล้วก็มีนายอำเภอคอยกำกับดูแลอีกที
ทีนี้พออัปเกรดมาเป็นอบตปุ๊บ โครงสร้างเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
โอ้ เปลี่ยนไปชัดเจนเลยครับ อบตนี่เป็นนิติบุคคล แล้วก็เป็นราชการส่วนท้องถิ่นเต็มตัวเลย โครงสร้างหลักๆ มีสองส่วน คือสภาอบต อันนี้ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายนิติบัญญัติ คอยดูคอยถ่วงดุล
ค่ะ
กับอีกส่วนคือนายกอบต อันนี้เป็นฝ่ายบริหาร
สภาอบตนี่คือมาจากชาวบ้านเลือกตั้งมาโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งเขตละคน ส่วนใหญ่ก็จะใช้เขตหมู่บ้านเป็นหลัก อยู่ในตำแหน่งคราวละ สี่ ปี
แล้วหน้าที่หลักๆของสภาคืออะไรคะ
ก็คือให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาอบต พิจารณาร่างข้อบัญญัติต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคืองบประมาณ แล้วก็คอยควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหารหรือนายกอบตนั่นแหละครับ
อืม เป็นการตรวจสอบกันเองในพื้นที่
ครับผม เป็นนกลไกสำคัญเลย
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของอบต คือการมีนายกอบตที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง อันนี้ถือว่าเปลี่ยนเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย นายกอบตเนี่ยไม่ได้มาจากการแต่งตั้งเหมือนเมื่อก่อน แต่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในเขตอบตนั้นๆเลย
ต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมคะ
มีกำหนดไว้ครับ เช่น อายุต้อง สามสิบห้า ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาม หก หรือเทียบเท่า หรือถ้าไม่มีวุฒิก็ต้องเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อน วาระก็ สี่ ปีเท่ากับสภา แล้วก็เป็นติดต่อกันได้ไม่เกิน สอง วาระ
จำกัดวาระด้วย
ครับ เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจ แล้วก็เป็นการเพิ่มความรับผิดชอบโดยตรงต่อประชาชนมากขึ้นด้วย
พอมีอำนาจบริหารเต็มตัวแบบนี้ หน้าที่ของนายกอบตนี้ครอบคลุมอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือกำหนดนโยบายบริหารงานของอบตให้เป็นไปตามกฎหมาย ตามนโยบาย ตามข้อบัญญัติ แต่งตั้งรองนายก แต่งตั้งเลขานุการได้ ซึ่งสองตำแหน่งนี้ต้องไม่เป็นสอบตนะครับ
อ๋อ ห้ามเป็นซ้ำซ้อน
ครับผม แล้วก็ออกระเบียบเพื่อให้งานมันเดินไปได้ เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานส่วนตำบล และที่สำคัญมากๆเลยคือ ก่อนจะเริ่มทำงานเนี่ย ต้องแถลงนโยบายต่อสภาอบตให้รับทราบก่อน
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจะทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ ให้สภาเขารู้ทิศทาง
แล้วถ้าดูอำนาจหน้าที่ของตัวอบตเอง ก็ดูกว้างกว่าสภาตำบลเดิมเยอะเลยนะคะ
กว้างกว่าเยอะมากครับ มีทั้งภารกิจที่กฎหมายบอกว่าต้องทำ อันนี้บังคับเลย เช่น ดูแลถนนหนทาง ทางน้ำ รักษาความสะอาด ป้องกันโรค บรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการศึกษา ศาสนาวัฒนธรรม ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ เรื่องพื้นฐานที่จำเป็น
ใช่ครับ แล้วก็มีภารกิจที่อาจจะทำ คือทำเพิ่มได้ ถ้ามีศักยภาพมีงบประมาณพอ อย่างเช่น ทำน้ำประปา ไฟฟ้า สร้างตลาด สร้างท่าเรือ ส่งเสริมอาชีพการท่องเที่ยว การวางผังเมืองอะไรพวกนี้
อืม ก็คือเปิดช่องให้พัฒนาตามความต้องการของแต่ละที่ได้
ถูกต้องครับ เน้นประโยชน์สุขของประชาชน แล้วก็การมีส่วนร่วมเป็นสำคัญ
แล้วเรื่องเงินเงินทองทองล่ะคะ อบตนี่เอาเงินมาจากไหน แล้วบริหารงบประมาณยังไง
ที่มารายได้นี้หลายทางเลยครับ ทั้งภาษีที่อบตเก็บเองได้ เช่น ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือน ภาษีป้าย มีภาษีที่รัฐบาลจัดเก็บแล้วแบ่งมาให้ เช่น เอ่อ วี เอ ที ภาษีธุรกิจเฉพาะสรรพสามิต
อ๋อ มีส่วนแบ่งจากภาษีใหญ่ ๆ ด้วย
ครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมต่างๆ รายได้จากทรัพย์สินของอบตเอง แล้วก็มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาล แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังพึ่งพิงเงินอุดหนุนจากส่วนกลางค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วการใช้จ่ายล่ะคะ
การใช้จ่ายต้องทำเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับ ต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาอบตก่อน แล้วก็ต้องส่งให้นายอำเภอพิจารณาให้ความเห็นชอบด้วย
อ้าว มีนายอำเภอมาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ถ้าเกิดสภากับนายกตกลงกันไม่ได้ เรื่องงบประมาณ หรือนายอำเภอไม่เห็นชอบเนี่ย ก็จะมีกระบวนการตั้งกรรมการหาข้อยุติ ถ้าหาข้อยุติไม่ได้จริง ๆ อาจจะไปถึงขั้นผู้ว่าสั่งยุบสภาอบตได้เลย
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ครับ เรื่องงบประมาณนี่เรื่องสำคัญ
ฟังดูเหมือนอบตมีอำนาจ มีงบประมาณ แต่ก็ไม่ได้อิสระเต็มร้อยใช่ไหมคะ ยังต้องมีคนคอยกำกับดูแลอยู่
ดูแลอยู่ หลักๆเลยคือในอำเภอในพื้นที่นั่นแหละครับ คอยดูให้การทำงานมันเป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบ มีอำนาจเรียกมาชี้แจง ตรวจสอบ หรือถ้าเห็นว่าทำอะไรไม่ถูกต้อง ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็สั่งระงับยับยั้งได้
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งจะมีอำนาจพิจารณาเรื่องอุทธรณ์วินิจฉัยปัญหาต่างๆ หรือถ้ามีการสอบสวนและพบว่านายกหรือสอบตทุจริต หรือบกพร่องร้ายแรง ผู้ว่าก็สั่งให้พ้นจากตำแหน่งได้
อืม ก็คือมีทั้งอำนาจจากส่วนท้องถิ่นเอง แล้วก็การกำกับจากส่วนภูมิภาค
ใช่ครับ เป็นการถ่วงดุลกัน
สรุปแล้วพรบนี้ก็วางโครงสร้างให้อบตเป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบล มีสภาที่มาจากเลือกตั้งคอยตรวจสอบ แล้วก็มีนายกที่มาจากเลือกตั้งโดยตรง เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร จัดการบริการสาธารณสุข พัฒนาท้องถิ่นไป
ครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของฝ่ายปกครองส่วนภูมิภาค คือนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้การทำงานมันอยู่ในกรอบของกฎหมายและระเบียบ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ โครงสร้างที่ดูเหมือนจะให้อำนาจท้องถิ่นผ่านการเลือกตั้งโดยตรงเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีการกำกับดูแลจากส่วนกลางที่ค่อนข้างใกล้ชิดมากๆ มันจะส่งผลต่อความคล่องตัว ความสามารถในการตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่จริง ๆ แล้วก็เรื่องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เนี่ย มันจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อันนี้น่าคิดต่อเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าจะลองเอาไปขบคิดกันต่อได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ